สวัสดีท่านผู้ฟังที่เคารพครับ ผมอาจารย์หม่อนนะครับ ชุติเดช เมธีชุติกุล อาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับงานวิจัยของผม ซึ่งผมให้ชื่อคลิปนี้ว่าที่อยู่อาศัยคือสิทธิขั้นพื้นฐานของมนุษย์นะครับ ในคลิปนี้นะครับเป็นการสรุปประเด็นเกี่ยวกับงานวิจัยที่ผมทำเพิ่งเสร็จไปชื่อใครๆก็มีบ้านได้ Politics ของอริสโตเติลกับสิทธิที่จะมีที่อยู่อาศัยนะครับ และถามว่างานวิจัยของผมกำลังทำอะไรในเรื่องเกี่ยวกับที่อยู่อาศัย ถ้าทุกคนเห็นนะครับชื่องานวิจัยของผมคือที่อยู่อาศัยคือสิทธิขั้นพื้นฐานของมนุษย์ อาจจะเป็นประเด็นรวบยอดทั้งหมดของงานวิจัยที่พยายามศึกษาความคิดของนักปรัชญาชื่อดังนามอริสโตเติลเป็นนักปรัชญาการเมืองกรีกเมื่อ 2,500 กว่าปีที่แล้วนะครับ อริสโตเติลได้เขียนหนังสือหรือตำราทางปรัชญาการเมืองชิ้นหนึ่ง ซึ่งโด่งดังมาจนถึงปัจจุบันชื่อว่า Politics การอ่านงานชิ้นนี้เนี่ยถือเป็นการพยายามที่จะนำแนวคิดของนักปรัชญาหรือความคิดทางการเมืองของนักปรัชญาสักคนหนึ่งมาสร้างความชอบธรรมให้กับคำอธิบายว่าที่อยู่อาศัยนั้นคือสิทธิขั้นพื้นฐานของมนุษย์ ดังนั้นแล้วงานวิจัยชิ้นนี้นะครับ จึงพยายามกลับไปอ่านงาน Politics ของอริสโตเติลเพื่อนำแนวคิดที่อยู่ในหนังสือเล่มนั้น มาสังเคราะห์และวิเคราะห์เพื่อให้ความชอบธรรมกับประเด็นเรื่องสิทธิที่จะมีที่อยู่อาศัย หรือในปัจจุบันใช้ภาษาอังกฤษว่า the right to housing ดังนั้นแล้วนะครับงานวิจัยชิ้นนี้ต้องการที่จะให้ right to housing หรือสิทธิที่จะมีที่อยู่อาศัยนั้น มีความชอบธรรมในเชิงความคิด เป็นเป้าหมายเป็นอุดมคติ เป็นแนวคิดพื้นฐานสำคัญที่จะสนับสนุนให้ประชาชนมีสิทธิ์ในที่อยู่อาศัย เพื่อเป็นการยืนยันความสำคัญจำเป็นในเรื่องที่เกี่ยวกับที่อยู่อาศัยหรือบ้านในความอีกความหมายหนึ่ง บ้านเรือนจึงสำคัญเป็นเรื่องธรรมชาติ เพื่อที่จะให้บรรลุเป้าหมายปลายทางของการดำรงอยู่ของมนุษย์ ในนครรัฐ นอกจากนี้นะครับนั้นอย่างเดิมแล้วเนี่ยที่ผมพูดไปนะครับว่าพื้นฐานที่สุดของนครรัฐในความเห็นของอริสโตเติลคือครอบครัวและที่อยู่อาศัยของครอบครัวนั้นคือครัวเรือน ครัวเรือนจึงเป็นพื้นที่ที่ให้ครอบครัวและพลเมืองได้ใช้ชีวิตเพื่อดำเนินชีวิตในเรื่องต่างๆ ครัวเรือนหรือบ้านเรือนในความหมายนี้สำหรับอริสโตเติลจึงเป็นพื้นที่ของความสัมพันธ์ในหลากหลายรูปแบบนะครับ ตั้งแต่หนึ่งเลยความสัมพันธ์ระหว่างคู่สามีภรรยา ความสัมพันธ์ระหว่าง พ่อกับลูกและความสัมพันธ์ระหว่างนายกับทาสซึ่งสมัยนั้นต้องยอมรับว่า ยังมีทาสอยู่นะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยครับความสัมพันธ์นี้กำลังบอกอะไรความสัมพันธ์นี้ จึงเป็นเรื่องที่เกี่ยวโยงกับทรัพย์สิน การมีทรัพย์สินคือเรื่องสำคัญต่อการดำเนินชีวิต ของ คนในนครรัฐหรือในชุมชนทางการเมืองนะครับนั้นเวลาพูดถึงครัวเรือน ซึ่งเป็นเรื่อง ที่เกี่ยวข้องและเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวจึงเป็นเรื่องของการจัดการทรัพยากร ภายในบ้านเพื่อเลี้ยงดูความสัมพันธ์ทั้ง3ที่ผมได้พูดถึงไป เราจะจัดการความสัมพันธ์ทั้ง3ยังไงมันคือถือเป็นเรื่องทรัพย์สินที่หัวหน้าครอบครัวหรือในยุคนั้นคือผู้ชายหรือพ่อผู้นำครอบครัวต้องจัดการสิ่งเหล่านี้ในการที่จะจัดการและดำเนินชีวิตของตนให้ดำเนินต่อไปได้ นอกจากนี้แล้วนะครับครัวเรือนจึงเป็นที่ที่สะท้อนถึงความมั่นคงของนครรัฐ ลักษณะของครัวเรือนลักษณะของบ้านเรือนจึงบ่งบอกถึงสถานะของเจ้าของของผู้นำครอบครัวนั้น การที่สามารถจัดการครัวเรือนหรือบ้านเรือนได้เป็นอย่างดีก็ย่อมสะท้อนถึงความมั่งคั่งของนครรัฐไปในตัวอีกด้วยฉะนั้นแล้วเราจึงเห็นแล้วว่า ครัวเรือนสำหรับอริสโตเติลนั้นจึงสำคัญอย่างไรต่อนครรัฐนอกจากนี้นะครับในแง่มุมของการอธิบายครัวเรือนในมุมมองของอริสโตเติลนั้นมันยังสะท้อนให้เห็นว่าครัวเรือนเป็นสิ่งสำคัญจำเป็นทั้งในแง่ของความการเป็นธรรมชาติ และในแง่ของการที่มันส่งเสริมการสร้างมิตรภาพให้เกิดขึ้น ในส่วนของธรรมชาตินะครับคำอธิบายธรรมชาติของอริสโตเติลนั้นคือ สิ่งที่ดำรงอยู่โดยทั่วไปหรือโดยธรรมชาติอย่างเช่นชุมชนทางการเมืองนั้นทุกๆสิ่งที่ดำรงอยู่โดยธรรมชาตินั้นย่อมมีเป้าหมายของตัวเอง หรือเทลอสในภาษากรีกนะครับเวลาพูดถึงว่า สิ่งสิ่งหนึ่งดำรงอยู่ทางธรรมชาติหมายความว่าสิ่งสิ่งนั้นมีเป้าหมายปลายทางบางอย่าง ที่ การดำรงอยู่ของสิ่งนั้นหมายถึงการที่สิ่งสิ่งนั้นจะสามารถมีศักยภาพหรือ potential ที่จะเติบโตเป็นอะไรบางอย่างได้ในอนาคตนั้นชุมชนทางการเมืองจึงเป็นเรื่องธรรมชาติเพราะว่า ชุมชนทางการเมืองมีเป้าหมายเพื่อสนับสนุนให้มนุษย์ได้มาอยู่ร่วมกันและแสวงหาชีวิตที่ดีที่ตนปรารถนา ในแง่นี้บ้านเรือนจึงดำรงอยู่โดยธรรมชาติ มีเป้าหมายเพื่อสนับสนุนให้มนุษย์สามารถอยู่ในชุมชนทางการเมือง นั้นๆ เพื่อที่จะใช้ชีวิตร่วมกับคนอื่น และสามารถบรรลุศักยภาพของตนเองได้ในท้ายที่สุดสำหรับในส่วนของประเด็นเรื่องมิตรภาพนะครับถามว่าบ้านเกี่ยวข้องสัมพันธ์ยังไงกับมิตรภาพ นะครับ ในประเด็นนี้อริสโตเติลได้กล่าวว่ามิตรภาพเนี่ย มันจึงไม่ใช่แค่ประเด็นจะพูดง่ายๆ คือไม่ใช่แค่เรื่องเพื่อนหรือการมีเพื่อนเท่านั้น แต่มิตรภาพในความหมายเนี่ยมันคือคนที่ช่วยส่งเสริมซึ่งกันและกัน แบ่งปันความรู้บอกจุดบกพร่องเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ในแง่นี้ครับการเรียนรู้เหล่านี้มันจึงเป็นลักษณะที่เขาเรียกว่าการส่งเสริมคุณธรรมความสามารถ ให้กับ มนุษย์นั้นมนุษย์ไม่ได้อยู่โดดเดี่ยว มนุษย์ได้มาอยู่ร่วมกันในชุมชนแห่งแห่งหนึ่งนั้นการมีเพื่อนจึงสำคัญหรือการมีมิตรภาพจึงสำคัญ ในแง่นี้มิตรภาพสำหรับอริสโตเติลจึงเป็นมิตรภาพที่ต่างคนต่าง หวังดีและต้องการให้แต่ละคนประสบความสำเร็จและคล้ายๆว่ามันมีลักษณะที่จะส่งเสริมการเรียนรู้ซึ่งกันและกัน นั้นการมีมิตรภาพเหมือนเป็นลักษณะที่คุณเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ส่งเสริมยกระดับคุณธรรมความสามารถให้เป็นคนที่ดี คนที่มีความสามารถเป็นมนุษย์ที่สามารถแสวงหาชีวิตที่ดีได้ ฉะนั้นแล้วเนี่ย บ้านจึงสำคัญกับ การมีมิตรภาพในแง่ที่ว่าการมีบ้าน มันไม่ใช่แค่มีบ้านหลังเดียวโดดๆอย่างที่บอกว่าชุมชนทางการเมืองจึงไม่ใช่การที่มนุษย์อยู่โดดเดี่ยว มนุษย์ต้องอยู่ร่วมกับผู้อื่นนั้นการมีบ้านจึงมีการมันจึงเป็นลักษณะของการมีหมู่บ้าน การมีบ้านหลายๆหลัง ซึ่งการมีบ้านหลายๆหลัง มันทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าเพื่อนบ้านและละแวกบ้าน และตรงนี้นะครับ มันเป็นลักษณะการมี บ้านจึงเป็นลักษณะที่มันเอื้อให้คนที่อยู่ในภายในบ้านสามารถมีมิตรภาพกับเพื่อนบ้านและคนในละแวกบ้านให้เกิดขึ้นได้และมิตรภาพเหล่านี้ครับ อย่างน้อยที่สุดมันเอื้อให้เกิดมิตรภาพ และมิตรภาพพวกนี้มันอาจจะส่งเสริมกลายเป็นมิตรภาพที่อริสโตเติลพูดถึงการส่งเสริมคุณธรรมความสามารถของแต่ละคน ให้ยกระดับความรู้ความเข้าใจการเรียนรู้การมีประสบการณ์ที่มากขึ้นกว่าเดิมก็ได้ ฉะนั้นแล้วนะครับ บ้าน บ้านและมิตรภาพจึงสัมพันธ์กันในแง่นี้ บ้านมันเอื้อให้คนสามารถสร้างมิตรภาพที่ดี หรือมีมิตรภาพที่ดีให้เกิดขึ้นได้ อย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้น การมีบ้านเดี่ยว การมีทาวน์เฮาส์ลักษณะบ้านต่างๆ มันเป็นลักษณะของการส่งเสริม ตัวตนอัตลักษณ์ของคนให้เติบโตตามที่เขาได้อยู่อาศัยกัน นะครับ โดยสรุปนะครับเราจะเห็นว่าความคิดของอริสโตเติล ซึ่งได้พูดถึงประเด็นเรื่องชุมชนทางการเมืองหรือชุมชนที่เรารู้จักกันในปัจจุบันสามารถส่งเสริม ให้ คน ได้มีสิทธิ์ ในบ้านหรือในที่อยู่อาศัยได้ สำหรับอริสโตเติลแล้วบ้านเรือนธรรมชาติและมิตรภาพจึงเป็นความคิดที่สัมพันธ์กันและสนับสนุนสิทธิที่จะมีที่อยู่อาศัยหรือที่อยู่อาศัยนั้นคือสิทธิขั้นพื้นฐานของมนุษย์ในปัจจุบันแม้ว่าอริสโตเติลในอดีตจะไม่ได้พูดถึงประเด็นนี้อย่างชัดเจนแต่เราสามารถตีความความคิดของอริสโตเติลใน Politics รวมถึงกับ งานเขียนเล่มอื่นๆของเขาซึ่งทำให้เราเห็นว่ามีความสัมพันธ์อันแนบแน่นระหว่างคำอธิบายเรื่องบ้านเรือนเรื่องธรรมชาติและเรื่องมิตรภาพบ้านเรือนจึงเป็นสิ่งสำคัญจำเป็นที่เอื้อให้มนุษย์มีชีวิตที่ดีได้การมีชีวิตที่ดี ที่มีบ้าน มันเอื้อให้เกิดมิตรภาพและมิตรภาพอันเนี้ยมันทำให้มนุษย์สามารถอาจจะแสวงหามิตรภาพที่ส่งเสริมซึ่งกันและกันที่ทำให้บรรลุคุณธรรมความสามารถบางอย่าง ที่ทำให้ยกระดับคุณธรรมความสามารถยกระดับความดีกลายเป็นคนที่ดีที่ตนปรารถนาได้ฉะนั้นแล้ว โดยสรุปนะครับงานชิ้นนี้จึงเป็นการตอกย้ำ ว่าที่อยู่อาศัยถือเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของมนุษย์ ที่รัฐต่างๆควรจะแสวงหาหรือจัดสรรให้ไม่ว่าจะวิธีการใดๆก็ตามแต่เช่นบางประเทศก็ใช้ในรูปแบบของนโยบายการเช่าที่มี นโยบายและเงื่อนไขต่างๆที่เอื้อให้คนสามารถเช่าบ้านอยู่เป็นเวลานานในราคาที่ถูกและไม่แพงหรือการมีการจัดการการเคหะ ต่างๆหรือในความหมายที่ ในบริบทเมืองไทยเขาเรียกว่าบ้านเอื้ออาทรหรือ Public Housing บ้านสงเคราะห์คอนโดสงเคราะห์หรืออื่นๆนั่นจึงเป็นหน้าที่ของรัฐที่จะต้องจัดการเรื่องเหล่านี้เพราะเมื่อที่อยู่อาศัยเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของมนุษย์ สิทธิขั้นพื้นฐานนี้ถือเป็นสิทธิมนุษยชนตามปฏิญญาสากล ว่าด้วยสิทธิมนุษยชนของสหประชาชาติในปี 1948 ผมจึงหวังว่างานวิจัยชิ้นนี้จะช่วยสนับสนุนการที่ให้ที่อยู่อาศัยเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของมนุษย์ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกๆคนจะได้มีที่อยู่อาศัยอย่างน้อยที่สุดเป็นที่อยู่อาศัยที่สามารถหลบแดดหลบฝน เป็นที่อยู่อาศัยที่ ให้ความอบอุ่นได้ในท้ายที่สุดนะครับ วันนี้จึงขอจบการนำเสนองานวิจัยของผมเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ